ยายเปิ้นจะมาเก็บใบกะเพราเจ้า วันนี้เฮาจะเยียะผัดกะเพราไก่ อันนี้กะเพราหยังยาย
กะเพราแดง
กะเพราแดงเจ้า ปี๋นี้ตี้บ้านกะเพราแดงออกหลายต้นเลยเจ้า ขูดเอาตึงดอกตึงใบเลยนะเจ้า ใบกะเพรานี่นะ มันจะได้หอมๆ กะเพราแดงจะหอมกว่ากะเพราขาวนะยายเนาะ ลาบไก่เจ้า ลาบไก่ จิ๊นไก่เฮาจะลาบเอานะเจ้า ตี้เฮาลาบเอาเพราะหยัง <laughs> ตี้เฮาลาบเอาเพราะว่าคนเฒ่าบ่มีเขี้ยวเจ้า <laughs> ฟันเหรอ <laughs> เพราะฉะนั้นนะเจ้า ไก่ต้องลาบเอาเจ้า ลาบ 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 เฮาจะใส่พริกแห้งนะเจ้า เผ็ดเผ็ด ไม่เผ็ดไม่กิน ใส่หอมขาวลงไปเจ้า เสียงตำครกหนักแน่นเลยเจ้า ค่อยๆ ใส่ลงไปเจ้าหอมขาว ใส่เป๋นขยักขยัก โอ้ งานนี้เผ็ดแน่นอน อันนี้ไก่ตี้เฮาลาบเสร็จแล้วเจ้า สับเสร็จแล้ว อันนี้ก็ครกนี้ก็เป๋นพริก พริกแห้งกับหอมขาวเจ้า ต่อไปเฮาจะผัดแล้วเน่อ น้ำมันพืชเจ้า น้ำมัน เดี๋ยว
คนเราเข้าใจผิด ต้องให้ใส่กระทะร้อนๆ เข้าใจผิด
โอเค
จ๋ำเป๋น
เชฟใหญ่เปิ้นบอกว่าเข้าใจผิด ตี้ว่าต้องใส่แบบกระทะร้อนๆ เข้าใจผิด เราต้องกระทะแบบพอดีพอดี ไม่ร้อนมาก น้ำมันต้องบ่ฮ้อน ถ้าน้ำมันมันฮ้อนเกินใส่ลงไปมันจะเป๋นจะได
ไหม้ก่อ
อ๋อ มันจะไหม้ ถ้าเฮาใจ๊น้ำมันในกระทะฮ้อนเกินไป แล้วเอาพริกลงคั่ว
ไหม้เลยก่อ
มันก็จะไหม้แล้วมันก็จะขมเนาะ อันนี้หยังเจ้า ผงคนอร์ เพิ่มรสชาติ หื้อมันกลมกล่อมขึ้นเจ้า
อย่าไปเจื้อว่าเสร็จแล้วปรุง อย่าไปเจื้อ ต้องปรุงแล้ว
อันนี้หยังเจ้า ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป น้ำปลา อันนี้ น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยตวยเจ้า ใส่น้ำตาลทรายเหียหน้อยเจ้า เพิ่มความหวานให้รสชาติ ว้าว แล้วเราก็จะเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำสักหน่อย นั่น หอม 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 แล้วอยากกิ๋นข้าวกั๋นหรือยังเจ้า แล้วก็ช่วงตี้เฮาจะใส่ใบกะเพราลงไปนี่นะเจ้า เฮาจะเฮ่งไฟหื้อมันแฮงแหมหน้อยเจ้า นี่ใส่
โอ้ มากไป
ใส่ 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 ว้าว โอ้ ถ้ามันหอมทะลุจอได้นี่นะเจ้า หอมออกนอกจอเลยเจ้า ถ้าใผได้ผ่อคลิปนี้ต้องอยากกิ๋นข้าวแน่นอนเลยอะ หอม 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 ขยี้ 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 ฟังเสียงความหอม ว้าว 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 โอ้ ไปแล้วนะครับ
น้ำกับข้าวกิน
จะเอาเตียวน้ำให้หน่อยเจ้า คลุกคลิกคลุกคลิก ไป ฮ่าฮ่า
เรียบร้อย
สุกแล้วเป็นอันว่าสุกแล้วเจ้า ตักใส่จาน ตักใส่จาน ข้าวหนึ่งจาน ผัดกะเพรา
ข้าว ไข่ดาว
น้ำปลาพริก แล้วก็
ไข่ดาว
ไข่ดาวกระจาย
หาก่อนนะ หาที่ดีที่สุด แอดมินชอบกินแบบนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับแอดมินช่องนกอ้วนอ้วน ไม่อ้วนก็ไม่ใช่ช่องนกอ้วนอ้วนนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ววันนี้เรากินข้าวกะเพราไข่ดาว ยั่วๆ ดูละ แอดมินว่านะ แอดมินลืมคนน้ำจิ้ม
หอม
ประมาณนี้นะคะ แอดมินก็กินเผ็ดเหมือนกันนะ ว้า เป็นไข่ยางมะตูมนิดหน่อย กะเพรา หอม หอมมาก ราดน้ำจิ้มสักหน่อย หนาวๆแบบนี้กินเผ็ดๆอร่อยค่ะ นี่ นี่ หิวไหมคนถ่าย
หิว
ไข่ดาว ดู ผัดกะเพรา <coughs> ถ้าใช้กะเพราแดง มันจะหอม หอมมาก บ้านแอดปลูกไว้นะกะเพราแดง พริก หนาวๆแบบนี้ พริก กินตามเข้าไป เผ็ด พริกที่ใช้ทำแอดจะใช้พริกจินดาแดงกับพริกขี้หนู <coughs> มันจะได้ balance กันพริกขี้หนูให้ความเผ็ดเนาะพริกจินดาแดงให้ความหอม เผ็ด หมูทั้งนั้น หมูทั้งนั้น อ๋อเหรอ หมูของแอดมินอะคือไก่นะทุกคน ถ้าแอดมินพูดว่าหมูอะมันคือไก่ เนี่ย กะเพราไก่ ไม่มีถั่วงอกไม่มีถั่วฝักยาวไม่มีอะไรมาผสมนี่คือกะเพราที่แท้ทรูสุด บ้านแอดมิน การันตีด้วยหุ่นแอดมิน ความอร่อยก็หุ่นแอดมิน เผ็ด <laughs> เหงื่อไหล มันเผ็ดจริงๆนะทุกคน สมมุติว่าน้ำจิ้มอะถ้ามันใส่แต่พริกขี้หนูอะอันนี้ในทางปฏิบัตินะแอดมินเคยลองมาแล้ว มันเหม็นเขียว <coughs> เราก็เลยใส่รวมๆกันแล้วก็เน้น หอมขาว อร่อยเลย อันนี้คือ ตาแอดมินทำทุกอย่างนะคะแอดมินตื่นมาปุ๊บแอดมินก็ได้กลิ่นหอมจมูกแอดมินก็เลยลอยมาฟุตฟิตฟุตฟิตอ๋อเขาทำกะเพรามีไข่ดาวด้วยอุ้ย ยกมาเลย ใครที่กำลังดูอยู่นะคะสุขสันต์วันหยุด ขอให้สุขภาพร่างกายของท่านแข็งแรงนะคะช่องนกอ้วนอ้วนอวยพรให้ทุกท่านรวยรวยรวย จะสิ้นปีแล้วเนาะ ยังไม่ได้วางแผนไปไหนเลยแอดมิน เหมือนแอดมินติดงาน <laughs> น่าเสียดายจริงๆ ไม่เป็นไรเนาะถ้าช่องไหนหรือใคร ไปเที่ยวมาก็มาบอกแอดมินบ้างนะว่าที่นี่เขามีอย่างนี้อย่างนี้แล้วนะ แอดมินจะได้ไปเที่ยวด้วยนะคะในเวลาที่แอดมินมีโอกาสเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอคำนี้คำนึงแอดมินจะพอแล้วแอดมินเผ็ด <laughs> เดี๋ยวจะไปต้ม น้ำบะปินรู้จักน้ำบะปินก่อน น้ำบะปินก็คือ ต้นมะตูมที่เป็นต้นที่มันมีหนามเนาะอ่ะเขาว่ากันว่ามันเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนต้นมะตูมเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ของพระศิวะ ตรงที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรภรรยาพระศิวะหรืออะไรพ่อแม่ อะไรไม่รู้นะแอดมินจำไม่ได้จะเข้าไปหาพระศิวะที่กำลังบำเพ็ญเพียรฐานอยู่ พระศิวะเนี่ยก็บอกว่าให้บริวารเนี่ยเข้าไป ปกปักคุ้มครองหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วพระแม่จะเข้ามา พระศิวะก็เลยบอกว่าถ้าพระแม่จะเข้ามานะให้ไปเด็ดใบมะปินมะตูมเนี่ยแหละ ก่อนเข้ามาเพราะว่ามันเป็นอาวุธอย่างหนึ่งหรือมันเป็นต้นไม้ประจำกายหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแอดมินก็ไม่เข้าใจอะนะแต่ว่าแอดมินอะมักเรื่องกิน กินคือที่หนึ่งนั่นหมายความว่ามันจะหอมมากนะมะปินนะเอาไปจีไฟเห็นหน่อยแล้วก็ต้มใส่กานะคะ ถ้าใครมักหวานก็ใส่หวานนิดนึงเนาะ รักสุขภาพช่วงนี้แอดมินงดหวาน ถามว่าทำได้ไหมไม่ได้ความหวานมันอยู่คู่กับแอดมินเมื่อวานก็กินชานมเย็นไปทำเองนะ เจ้มจ้นสุดๆไม่มีขายที่ไหน ขาดทุน อ่ะ ให้ดูกันชัดๆอีกทีว่ากะเพราของจริงคืออย่างนี้ ปาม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  นี่เนาะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่นะคะทุกคนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นเราจะมีนางแบบแต่งตัวยังไงนั้น ติดตามชมนะคะขอบคุณค่ะ